ผมชอบต้นผู้เฒ่า
อ๋อ
แต่ท่านเป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์พระเฒ่า
อ๋อก็เลยไม่ได้เอาของท่าน
ก็ไม่ใช่ไม่ลบหลู่นะคือแบบว่าเราก็เราเอามาเราก็ไม่ได้ติดตัว
ผมเนี่ยไปโดนเชือดคอตรง
นี่ผมให้ไปเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ได้ของมา
ที่เขาโดนเชือด
ผมโดนเชือดคอที่จังหวัดนนท์
ลูกน้องสนั่น
เลย
ลงสื่อพิมพ์ไทยรัฐออก
นี่
เลย
ทีวีด้วยผมอะ
เหรียญฝังลูกนิมิตวางข่าวพระเฒ่า
จำได้ไหมตรงอตก
อ่าอตกใช่
ที่เลี้ยวซ้ายเข้าไปมันมีแยกตรงนั้นปอกุ้งเผาปอกุ้งเผา
มันจะมีไปทางแยกไปท่าน้ำแยกปอกุ้งเผา
โอเค
ถนนรัตนาธิเบศร์ออกมา
ตอนนั้นผมไปปล่อยเงินกู้อยู่ที่จังหวัดนนท์
ปล่อยกันคุก
<laughs> 120,000
ไม่โหด
เออ
ครับ
ตอนนี้เลิกแล้วใช่ไหม
เลิกแล้วแต่ตอนนั้นก็คือแบบผมก็ไปอุบิเหตุซื้อแท็กซี่ที่ตั้ง3-4
อ๋อโอเค
คัน
ค่ะ
เลิกจากเก็บเงินกู้มาอะไรมาก็แท็กซี่ว่างก็ขับรถไป
อ่า
ผมไปโดนตรงครัวมาลุม
อ๋ออ่าคอลุมรู้จักค่ะ
ครัวมาลุมเรียกเลยลุงไปหมู่บ้านอัญชลี
ค่ะ
ผมก็รู้ไหมรู้ครับผมก็ไป
ไป
ครับแต่ตอนนี้พอเสร็จปุ๊บไปถึงหมู่บ้านอัญชลีบอกมันก็เข้าบ้านไปแป๊บลุงเดี๋ยวรอผมก่อน
อ่าอ่า
พอรอผมก่อนปุ๊บแล้วบอกอ้าวไปต่อ ตรงนั้นเป็นโรงปูนเก่า
ค่ะลงปูนค่ะ
โรงปูนเก่านั่นแหละ
ค่ะ
บอกลุงไปไงไปไหนหนูเนี่ยเข้าไปซอยเนี่ยพอไปถึงกลางโรงปูนน้ำปูนล้างนะ
ค่ะ
ปังมีติดคอเลย เชือดผมอยู่ครึ่งชั่วโมงแต่เชือดไม่เข้าเนี่ย
อ่า ห้อยอะไรตอนนั้นอ่ะ
หลวงพ่อเฒ่า
หลวงพ่อเฒ่า
อ๋อ
เหรียญ
หลวงพ่อเฒ่าวัดข้างข่าวเนี่ย
ลงยาผมเป็นคนให้เอง
เลย
ผมให้ไปเองวันนั้น
เพราะว่าเราชอบหลวงพ่อเฒ่าตอนนั้นใช่ไหม
ต
ไม่ก็
คะ
ลูกพี่ลูกน้องก็เหมือนพี่ก็น้องผม
หลวงพ่อเฒ่านี่วัดไหนฮะ
อน
วังข่าวเนี่ย
วัดทั้งคาว
วัดนางคาว
บ้านผมนี่แหละ
ครับ
อ๋อ
ประวัติผมนี่มีอยู่ที่วังคาวแต่ตอนนี้เขาลื้อไปหมดแล้วและเมื่อก่อนนี้เขา
ก็
ก็เรียกตัวผมไป
ลุงกับป้าคนบ้านเกิดโน่น
ผมถูกปล้นและถูกจับได้ผมไปนอนที่พระนั่งเกล้า
เออโรงพยาบาลนั่งเก้าเพราะมันอยู่ใกล้อตก
ครับผมแต่ตอนนี้พอเสร็จปุ๊บ ผมนอนอยู่บนเตียงสรุปแล้วเอ้า คนนี้ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ครับมันนอนนั่งยืนไม่เหมือนกันอ่ะคนนะ
อ่า ค่ะอ่าอ่าอ่า
ลองนอนอยู่ไอ้หนูไม่ใช่เองหรอกตำรวจมา
ค่ะ
3 คนบอกว่าไม่ใช่เองหรอกมันก็ไม่หนีดิ
อ่า
ก็มาอีกทีหนึ่ง ก็ เอ้า ไอ้คนนี้เอ้าก็มาคืนแล้วไปให้ดู ตำรวจมานี่แหละไอ้คนนี้คนนี้ถูกจับได้หมดเลย
เออ
เชือดผม3 คนมีด2 เล่มแทงผมแล้วก็เชือดคอผมเย็บ3 เข็มตรง
อ่า
ยางบอลเอง
อ่าไม่เข้า
ไม่เข้าตัดพระที่คอออกก็ถึงเข้า
อ๋อ
ก็มีหลวงพ่อเฒ่า
เออเออแล้วตอนนี้เหรียญหลวงพ่อเฒ่าอยู่ไหนตอนนี้
อยู่
ยังอยู่อยู่ใช่ไหมไม่ใช่นึกว่าไปกับเขาโจรแล้ว
ครับ โอ้ตอนนั้นองค์นั้นไป มันตัดพระแล้วมันก็เชือดแล้วก็ไปเลย
อ๋อ อ่าอ่าเอาองค์อ๋อ
รุ่นนั้น250 บาท
สอง250ตอนนี้ไม่น่าจะได้แล้ว
ตอนนี้ก็อยู่หน้าประมาณ 2-3 หมื่น
เออ
ครับผม ตอนนั้นผมก็เป็นทหารอยู่ลพบุรี ครับบ้านเกิดก็อยู่บ้านใหญ่โพงามนั่นแหละ
ค่ะ